สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ โดยมีรายงานข่าวว่าทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับใกล้ปิดดีลคว้าตัววิกเตอร์คริสเตนเซนนะครับแบ็กซ้ายวัย 20 ปีทีมชาติเดนมาร์กของสโมสร FC โคเปนเฮเกนแล้วนะครับตามรายงานของฟาบริซิโอนะครับโรมาโนผู้สื่อข่าวนะครับที่สันทัดในการย้ายทีมของนักเตะ โดยค่าตัวของวิกเตอร์คริสเตนเซนนะครับจะอยู่ราวประมาณ 18 ล้านปอนด์นะครับพร้อมออปชั่นเพิ่มเติม โดยการเข้ามาของวิกเตอร์คริสเตนเซนครั้งนี้นะครับจะแก้ปัญหาในส่วนของแนวรับของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับจากการขาดหายไปของนักเตะอย่างเจมส์จัสติน จอห์นนี่อีเวนริคาโดนะครับเปเรล่าและก็ไบรอันเบอร์ทานนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ณขนาดนี้นะครับโดยวิกเตอร์คริสเตนเซนนะครับนักเตะวัย 20 ปีนะครับลงเล่นให้กับสโมสร FC โคเปนเฮเกนไปแล้วถึง 24 นัดด้วยกันนะครับในฤดูกาลนี้ โดยทำได้ 1 ประตูนะครับและมีส่วนร่วมในการลงเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปไปถึง 6 นัดนะครับในรอบแบ่ง